Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you.
to
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เย้
Yay!
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็นี่ค่ะมาฉลองวันเกิดกับนุปุยนะคะวันนี้ค่ะ นี่ ปลาค่ะปลาอบวันนี้เราจะกินเมี่ยงปลากันนะคะแล้วก็มีต้มยำนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำจิ้ม เอ่อน้ำมะขามเปียกนะคะแล้วก็นี่ค่ะ เมี่ยงเราค่ะจะกินแล้วก็จะมีปลานี่ค่ะอีกปลาหนึ่งปลาดูราโดนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มค่ะ นี่ เป็นไง น่าทานไหมคะนี่ค่ะเมี่ยงปลาเผาไม่ใช่ปลาเผาค่ะปลาอบนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ มาค่ะมาค่ะมาทานกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม